สวัสดีมีเงินล้านกับผม กับผมผู้หมวดอู๋รู้ทางรวย ช่วยเตือนภัยครับวันนี้ <laughs> ระวัง ส่ง คิว อาร์ Code หลอกให้โอนเงิน พี่น้องครับสังเกตนี้นี่เห็นไหม ไอ้บวกหกหกเก้า เจ็ดเก้าสองเจ็ด หนึ่งศูนย์เก้าเนี่ย อันนี้หลอก อ่ะเดี๋ยวผมให้ดู ปั๊บ ต้องไปดูแน่ไหน อืม ต้องกลับไปดูที่เดิมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเดี๋ยวนะ ปึ๊บโคมาคีกล้อง รีโมท หน้าจอ โอ้โทษทีครับพี่น้องครับ อ่ะ มันอยู่ อ๋ออยู่ในสื่อครับพี่น้องครับนี่ปั๊บ อยู่ในสื่อ วิดีโอและภาพเดี๋ยวนะ อยู่ในสื่อปึ๊บ นี่ครับมาแล้ว เห็นไหมครับ มันบอกว่าเป็นบริษัทอ้างนะครับมันอ้าง อ้าง อ้างว่าเป็นบริษัทประกันชีวิต ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านและขอบมอบสิทธิพิเศษกำนันเนี่ยอย่างเงี้ยสามพัน พี่น้องกดเข้าไปเรียบร้อยเลยนะครับ เนาะ พี่น้องกดเข้าไปเรียบร้อยเลย เอากลับมาที่เดิมครับพี่น้องครับ อ่ะ ถ้าพี่น้องกดเข้าไปเรียบร้อยเลย เรียบร้อยหมายความว่าไง โดนมันหลอก พี่น้องไปกดสตังค์ไปก็โดนมันหลอก โดน เอาเงินเอาทองไปมีหลายรูปแบบนะครับพี่น้องครับเพราะนั้นภัยทุกวันนี้ ความทันสมัย ของอะไรของสื่อ มิจฉาชีพเขาก็พัฒนาเหมือนกันครับ เขาพัฒนาเหมือนกัน เพราะนั้นต้องรู้เท่าทันเขานะครับ ถ้าไม่รู้เท่าทันเขาเป็นไงครับ เงินทองพี่น้องกว่าจะหามาได้ลำบากไหมครับลำบาก บางคนบอกโอ้ยหมวดหาง่ายครับง่าย ง่ายจริงเหรอ คุณไปรับจ้างวันหนึ่งเท่าไหร่วันเนี้ยกว่าจะได้สตังค์มา อ้าวสมัยก่อนที่ผมยังไม่เป็นตำรวจ พูดง่ายคือหลังสมัยที่ยังเรียนมัธยมอยู่ รับจ้างค่าแรงวันละยี่สิบห้าบาทครับ ค่าแรงวันละยี่สิบห้าบาทก็ต้อง เอาข้าวอ่ะข้าวเราห่อไปกินเอง ไม่เหมือนทุกวันนี้นะครับ ทุกวันนี้พอเรามีสตังค์ไปครับ อันนี้ มี ของมากของแซ่บเลยครับสมัยผมเป็นเด็กหน่อยได้ เวลาไปดูดูละครดูหมอลงหมอลำดูหนังภาพยนตร์ที่เขาขายหนังกลางแปลงที่เขาขายหมี่นี่โอ้ยครับ ซื้อแน่ยี่สิบสตังค์เอ้ยยี่ยี่สลึงหนึ่งห้าสิบหรือบาทหนึ่งอย่างเงี้ย กินอิ่มเลยเวลาไปนั่นน่ะนี่สมัยเด็กตอนเป็นเด็กๆเนาะ ปัจจุบันเท่าไหร่ครับเนี่ยจานนี้ยี่สิบบาทครับ <laughs> พี่น้องครับ ใช้ความระมัดระวัง ไม่ว่ามันเห็นขึ้นมาตรงที่สังเกตพี่น้องให้สังเกตเครื่องหมายบวกครับ ให้สังเกตเครื่องหมายบวกครับพี่น้องสังเกตเครื่องหมายบวกนะ นี่แหละอันนี้แหละพี่น้องอย่าไปกดรับเลยนะครับ มันจะเด้งขึ้นมา วิธีแก้ก็คือบล็อกครับ สวัสดีครับพี่ยงครับ แมนแมนข้อพี่ยงอ่ะสลึงหนึ่งครับ เนาะพี่ยงเนาะ เนี่ยสลึงหนึ่ง ในมีข้าเจ้าฮอสมัยก่อนเขาใช้อะไร ใช้ใบตองกล้วย ไม่มีไม่ไม่ใช้กระดาษอย่างนี้นะ กระดาษอย่างนี้หายาก เขาใช้ใบตองกล้วย เออใบตองกล้วยบ้านเฮาไปฉีกมาล่ะข้าเจ้า ตากให้มันแห้งจักหน่อยพอตากให้มันแห้งแล้วก็จัง ซื้อเนี้ยสลึงหนึ่งห้าสิบว่าซั่น ว่าเห็นอดีตเลยเนาะแมนครับ อีหลีเด้ครับ เวลาผมไปโรงเรียนเหนียว มือหนึ่งนี่บ่มีดอกครับเงินน่ะเที่ยสิได้ประมาณจักป๊าดผู้ง่ายเดือนหนึ่งนี่ อีแม่แม่ยายแม่ยายไข่คุณแม่ผม ให้สลึงหนึ่งห้าสิบตังค์ <laughs> อืม เที่ยสิได้ครับเอาไปยังปะเนี่ย อืม แมนครับใบกล้วยห่อ อันนี้กาแฟอินดีมนะครับพี่น้องครับ ปัจจุบันนี้เรา เรา นั่นคืออดีต ปัจจุบันพี่น้องเห็นไหมเนี่ย ไอ้เครื่องหมายบวกเนี่ย บวกหกหกเก้าเจ็ดเก้าสองเก้าสองแปดเจ็ดเมื่อกี้ที่ผมให้ดู มันคือ คิว อาร์ code มันคือ เอส เอ็ม เอส ที่ส่งมาหลอกพวกเราอยู่ในไหนนี่ครับ นี่ มันอยู่ในสิบแปดกลโกง ของมิจฉาชีพ ที่จะมาหลอกเงิน พี่น้องพี่ๆน้องๆจากบัญชีไป คือพูดง่ายคือมิจฉาชีพมันก็ทันสมัยเหมือนกันนะครับ เพราะนั้นพี่น้องเราต้องรู้ทัน ถ้าเราไม่รู้ทันสตางค์ที่พี่น้องควรจะหามาได้ น่าเสียดายนะครับ จะอยู่แล้ว พอไปกดปั๊บปั๊บแป๊บ ไปเดียวไปหมดเลย หลายคน บุคคลผู้สูงอายุคนเฒ่าคนแก่บางคนสะสมเงินมา หวังว่าจะให้กินตอนเกษียณหรือหวังไว้จะให้ลูกให้หลาน พอเจอไอ้แก๊งมิจฉาชีพเข้าไป แซบครับพี่ยงครับแซบครับ <laughs> ผัดหมี่นี่ก็แซบ เขาใส่ไข่นี่ก็แซบแซบครับ <laughs> นะ พอเจอมิจฉาชีพเข้าไปบางคนไม่รู้ เพราะนั้นอยู่คนเดียว ระวังตังหาย อยู่คนเดียวระวังตังหายสองคน เพื่อนตาย สามคนสบายกลับบ้านได้ <laughs> เพราะนั้นอยู่คนเดียวเนี่ย ระวังนะครับเพราะนั้นมีเพื่อน ไว้ดีที่สุด อย่างน้อยกี่คนครับ ในอินดีมกันเลยครับสองคนขึ้นไป เหมือนกันครับ ในอินดีมเขามี อย่างน้อยสองคนขึ้นไปมาเป็นคู่หูมาเป็นคู่ buddy เพื่อที่จะเราเพื่อพวกเราจะได้สานฝันไปสู่เป้าหมายได้ วันนี้ผมผู้หมวดอูรู้ทางรวยช่วยเตือนภัย มาบอกให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องเขาส่ง คิว อาร์ Code ส่งอะไรต่างๆเนี่ยเตือนภัยพี่น้อง ไม่ให้พี่น้องไปหลงละเลง นะครับไม่ใช่หลงละเลงพูดง่ายคือระวังนั่นแหละระวังตังแล้วแหละกว่าจะหามาได้ นะครับสังเกตเลยถ้ามีเครื่องหมายบวกอ้าว เนี่ยเห็นไหม เครื่องหมายบวกนะครับ เครื่องหมายบวกที่อยู่ขึ้นด้านหน้าในโทรศัพท์พี่น้องอ่ะขึ้นมาสังเกต นั่นแหละสังเกตไว้เลยนั่นคือมิจฉาชีพ และ ไอ้ข้อมูลนี้มันส่งมาจากไหนครับ จากต่างประเทศ โทรศัพท์จากต่างประเทศหรือจากที่ไหนมันส่งเข้ามาเสร็จปั๊บมันจะขึ้นเครื่องหมายบวก พอขึ้นขึ้นหมายบวกพี่น้องเข้าใจไว้เลยถ้าพี่น้องไม่มีญาติพี่น้องอยู่ที่ต่างประเทศนะ นั่นแหละคือแก๊งมิจฉาชีพ เพราะนั้น บล็อกนะครับ และพี่น้องก็จะปลอดภัย ตังพี่น้องก็จะอยู่พี่น้องก็จะสามารถบริหารจัดการได้ว่ารู้หารู้เจ็บรู้ใช้รู้ขยายดอกผล หรือได้สตังมาแบ่งเป็นสี่ส่วนก็แล้วแต่หรือจะแบ่งเป็นห้าส่วนตามที่ลีกาซิง บอกก็คือใช้หนี้ ฝังดินทิ้งน้ำ ให้ศัตรู รายละเอียดคนไหนที่ติดตามผมไปถามว่าให้ศัตรูคือยังไงทิ้งน้ำทุกคนรู้อยู่แล้วทิ้งเหวทุกคนรู้แล้วใช้หนี้ทุกคนรู้แล้ว นั่นแหละคืออะไร เดี๋ยวผมก็จะมาไขคำตอบให้ วันนี้หลายๆท่าน จงโชคดี มีเงินล้าน จะอยู่ในบ้านหรือออกจากบ้าน ให้เงินล้านไหลเข้ากระเป๋า ทุกๆท่าน ทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs> เจอกันที่งานแคมป์พี่โย่งครับ สวัสดีครับ <laughs>